สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับช่องพังน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ วันนี้เราจะพาพี่นาตยามาเล่นน้ำนะคะนู่นพี่นาตยาถือกระคู่มาด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับนาตยาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยลูกสวยจ้าด้วย หมื่นหมื่นถอยถอยถอยก่อน
ไปไปอ่างน้ำเลยถือมานี่เห็นยัง เขามาหาคุณแม่เขานะคะ เขาถือกระคุมาด้วย เขาจะเล่นน้ำนะคะ วันนี้พี่นาตยา เขาชอบนะคะ ชอบเล่นน้ำเวลาอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ
เก็บมา เก็บมาเก็บคู่มา เก็บคู่มาเก็บมา เก็บมา สูง สูงบน สูงบนมา
ไป
มา มาเร็วมาเร็ว มามา มา มาพี่มา มาเร็วมาเร็ว ตัก ตักเร็วบนสูง ตัก ตักเร็ว บนสูงบน บนสูง ตักเร็ว มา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  มาเร็วมาเร็ว
อาบน้ำให้เย็นๆนะคะเพราะว่า
มานาตยามาเร็ว
ช่วงนี้ พอสายๆมาแดดก็จะร้อนนะคะ
มาเร็ว
ให้เขาเล่นน้ำจะได้ไม่เครียดนะคะ
เร็วมา ตัก ตักบนสูง ตักบนสูง บนสูงบน บนสูง บนสูงเร็ว บนเออบนบน เลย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  บนสูง บนสูงบน
ห่วงห่วงคุณแม่วาสนา
ตัก ตักเร็ว ตักถอยมา ถอยมาถอยมา ถอยมา มาพี่มาพี่มาพี่ มาเร็วมาเร็ว มา เออยากเนี่ยเออบนสูง บน สูงเร็ว
หิวน้ำเหรอ
บนบนบนเออ บนสูง บนสูงบน บนสูงตัก บนเร็ว สูงบน
<laughs>
สูง บนสูงบน สูง บนเร็วบนบนมา มาเร็วมาเร็ว มา เอาพี่มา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  มาเร็ว ถอยมา มามามานาตยามา
โอ้ย เสียงตดเพิ่นไหม
มามามา ถอย มา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วเล่นน้ำเร็ว มาเร็ว มานาตยาเร็วเร็ว ตักตัก ตักเร็วตัก ตัก ตักเร็ว
<laughs> ถือกับครูมาอย่างดีบ่เล่นติ
ตักเร็ว ไอ้ตัก บนสูงบน บนสูง บน
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
บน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  บนสูงบนสูง บนเออบน บนละบนบนบนสูง บนสูง บนสูง อ่า สูง บนสูงบน อ่าบนสูง บนสูง บนเร็วบนเร็ว สูง บนสูง บนสูง อ่าบนสูง บนสูงบน สูง เออตักมา ตัก อ่าบนสูง สูงบนสูงสูง สูงฟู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  บนสูง เบา สูงเบา โอ้
เอ้ย <laughs>
เออ
ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะมี มีเป็นสระนะคะ ให้เขาลงไปเล่นนะคะ ตอนเด็กๆเขาชอบเล่นนะคะ
น้ำไหลเบาครับที่นี่ครับไม่เหมือนที่ตรงนู้นนะครับ นี่น้ำจะไหลเบา ไปทางบนไป มาเร็วมาเร็วมาพี่มาพี่มาพี่มา
ถอยมาเร็วถอยมาเร็ว
นางน้อย
เดี๋ยวไปหาโบมาใส่ให้อีก เขายืนรอแม่วาสนานะคะ
อัตยามานี่เร็ว มาลงมามามา มา มาเร็วมาเร็ว ไป ดูบนเอา เอา เอา
<laughs> ได้น้ำมันเนาะ น้ำบ่ค่อยไหล
พัก ลุง
อีแม่ถามเฮ็ดอีหยังอีแม่
ลุง
<laughs> ถือกบ่ได้นะ
เออกำลังจะหัดดูดสายยางเป็นเหมือนนาตยา เอา
นู่นพี่นาตยา อาบน้ำเล่นน้ำเสร็จแล้วเขาก็ชอบถูต้นไม้นะคะ เพราะว่ามันจะได้สบายเนื้อสบายตัวเขานะคะ เวลาเขาแบบคันหรืออะไรอย่างนี้ <laughs> เล่นกับพี่ นาตยา เราจะเดินไปหาพี่นาตยากันนะคะ
ถอยมาลูกถอยถอยถอย
โอ้ยไปใส่ถอยไป นี
มาถอยมา
่
ถอยมาลูก มาตัวยาถอยมา ถอยมาลูกมามามา มาถอยมา
แม่ขับตามมาแล้ว
ถอยมาพี่มามามา มา
ไปทางพุ่นแล้วไปไปพุ่นไป ไปเร็วไป
มีอาบน้ำให้ครับเย็นๆนะครับ มาลูกมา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  มาเร็ว
ไปถอย มองยังดอกถอยไป <laughs> ถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว ใส่เป้าน้ำให้แม่วาสนาอีกดู
มา เอา ทำพูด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 เอาเอา
<laughs> มวนบอ ฮะ อืมเขาเล่นนะคะ ถ้าเขาไปถ้าพาเขาไปสระน้ำหรืออะไรอย่างนี้เขาก็ จะเล่นลงไปเล่นนะคะเขาชอบนะคะพี่นาตยา
ขัดชี้ชวีวันครับขัดชี้ชวีวันครับ ไม่มีไม่มีโคลนให้สปานะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมของเรานะคะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับนาตยาขอบคุณค่าหน่อยลูกหันหน้ามาเร็ว หันหน้ามาขอบคุณค่าทุกพี่ๆหน่อยเร็ว หันมาเร็ว ขอบคุณค่ะ จ้าจ้าด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ <laughs>
หวานหวาน อ่า
ค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ